สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแหล่งฟาร์มของให้นะครับผมว่ามีที่ไหนบ้างนะครับที่จะสามารถฟาร์มของและทำให้ได้ของเหล่านั้นมาเยอะๆเพื่อที่จะสามารถเสริมแกร่งตัวละครเนี่ยให้เยอะๆด้วยเช่นกันนะครับผม
こうしていると、
มีเสื้อเยอะแค่ไหนแต่ตราบใดที่วัตถุดิบของคุณไม่เพียงพออาจจะทำให้ตัวเหล่านั้น
あっという間に時間が過ぎてしまう。それ、本に時計が進んでるだけじゃない。
อาจจะแกร่งไม่ถึงที่สุด ในเกมนี้มันก็จะมีแหล่งฟาร์มของอยู่หลายแห่ง แต่ละแห่งก็จะมีอีกได้ไม่เท่ากัน หมายความว่าก็คือจะ ได้
こんなに暑いと、
ของเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะครับผม
汗でじっとりしちゃいます。
ในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการคัดแหล่งฟาร์มของมาอย่างดีแล้วนะครับผมที่จะทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้ในพริบตา
そっか。
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณควรที่จะคิดให้ดีเสียก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ
この時は
เพราะการฟาร์มของแต่ละอย่างนั้นคุณจะเสียทรัพยากร
ない
ไปอย่างมาก ในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำแหล่งฟาร์มของพร้อมรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ข้อดีข้อเสีย และรวมไปถึงความเหมาะสมต่างๆด้วยนะครับ ตามลำดับ
夏は暑くて嫌だな。
และ ก่อนจะเริ่มนะครับ เมื่อคุณเริ่มเกมมาใหม่เนี่ย
秋は異常だし、冬は寒いし。
คุณจะอยู่ในช่วงของ support ซึ่งช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้รับทรัพยากรที่จำเป็นเนี่ย
どっかやだ。そうですね。
อย่างมากนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือโบนัส login เริ่มเกมเนี่ยเป็นเวลา 7 วันนะครับผมแนะนำว่าใน 7 วันแรกนะครับที่คุณเริ่มเกมในช่วง login support ที่ว่านี่นะครับผม อย่าเพิ่งใช้ในสิ่งต่างๆนะครับผมที่เขาให้มานะครับเป็นที่ดีนะครับผม พอหลังจากที่เลย
そうめんどくさいやつ。
7วันแรกไปแล้วเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าคุณจะไปฟาร์มในรูปแบบไหนที่ผมจะ แนะนำดังต่อไปนี้นะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่า ที่แรกนะครับผมให้มาที่นี่นะครับ จิวช็อป หรือที่เรียกว่าร้านค้าเพชรนะครับผม ซึ่งเพชรเนี่ยหรือเจ้าที่เรียกว่าจิวเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้ได้หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการเปิดกาชา หรือว่าจะมาซื้อของในนี้นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับในร้านค้านี้ 2 อันนี้นะครับที่เห็นว่า Death Enchantment Pack นะครับผม ซึ่ง Death Enchantment Pack เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับผมก็คือขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก ขนาดใหญ่นะครับผมจะมีเส้นไหมเสริมแกร่งขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ 15 ชิ้น แล้วก็มีขนาดกลางเนี่ยอยู่ 150 ชิ้น แล้วก็มีเหรียญเนี่ย อยู่ 150,000 เหรียญนะครับผม ใช้ราคาซื้อเนี่ย 1,500 เพชรนะครับผม ส่วนขนาดเล็กเนี่ยจะมีเส้นไหมเสริมแกร่งขนาดใหญ่เนี่ย3อัน ขนาดกลาง30อัน แล้วก็เหรียญเนี่ย50,000 อัน แล้วก็จะ ใช้เพชรซื้อเนี่ย500เพชรนะครับผม ซึ่ง มันจะจำกัดเนี่ยให้เพียงแค่แพ็คละ10อันเท่านั้นนะครับผม ซึ่งข้อดีของมันก็คือคุณจะได้รับปริมาณของที่มากที่พอที่จะสามารถปั๊มเวลตัวละครได้ให้เต็ม max ถึงเวล60เนี่ยประมาณ 1-2 ตัวได้ต่อแพ็ค ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือคุณจะเสียเพชรไปเป็นจำนวนมาก เทียบเท่ากับการเปิดกาชารวดเนี่ย5ครั้งสำหรับแพ็คใหญ่ เพราะว่าเปิดกาชา1ครั้งเนี่ยจะใช้300เพชรนะครับ แต่อันนี้มี 1,500 เพชรเนี่ยคุณเท่ากับคุณเปิดกาชาไปแล้วเนี่ย5ครั้ง ส่วนอันเล็กเนี่ยคุณจะเสียการเปิดกาชาไปทั้งหมดเนี่ย1ครั้ง ซึ่งวิธีการนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการปั้นตัวละครที่คุณได้มาจากการ drop กิจกรรม หรือตัวที่คุณไม่ได้มาจากการเปิดกาชา แนะนำว่าคุณให้ใช้วิธีนี้ได้ที่คุณต้องการที่จะไม่ต้องการให้ตู้เสื้อผ้าของคุณน่ะรกรุงรังหรือคิดว่าตัวที่มีเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับผมแหล่งที่2นะครับผมก็คือที่นี่นะครับก็คือกิจกรรมทั่วไปนะครับผม โดยในกิจกรรมเนี่ย มันจะมีตัวละครที่เขาจะแจกมาให้นะครับ โดยคุณจำเป็นจะต้องดูเนื้อเรื่องก่อนนะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณเคลียร์ด่าน ซึ่งถ้าคุณใช้ตัวละครที่เขาแจกมาให้เนี่ยจะมีโบนัส drop ของที่จำเป็นในกิจกรรมเนี่ยมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือสิ่งนี้นะครับ ที่ผมโชว์ให้ดูอยู่นี้นะครับผม มันเรียกว่า item กาชา ticket นะครับผมซึ่งเอาไว้ใช้ในการเปิดกาชาของพวกนี้แหละครับผมซึ่งเราสามารถดูได้ว่าใน ของน่ะมันมีอะไรบ้างนะครับผมในนี้เขาเรียกว่า line up นะครับผมซึ่งมันจะมีทั้งเพชรมีทั้งตั๋วเปิดกาชา วัตถุดิบเสริมแกร่งธาตุลูกแก้วแบบสุ่มและรวมไปถึง เส้นไหมในการเสริมแกร่งด้วยนะครับผมซึ่งมันก็จะถือว่าโอเคอยู่นะส่วนข้อดีนะครับผมก็คือคุณจะได้รับเพชร ตั๋วเปิดกาชาและก็ของทั้งหมดในกล่องนะครับผมก็คือเนี่ยภายใน1กล่องนะครับผมจะมีเพชรเนี่ยในจำนวนที่กำหนดนะครับผมมีตั๋วกาชาแล้วก็มีวัตถุดิบในการเสริมแกร่งอันเนี้ยอยู่นะครับผมส่วนกล่องที่10ขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้รับเหรียญตาตัวละครด้วยนะครับผมซึ่งจะสามารถเอาไปซื้อเสื้อผ้าบางเสื้อผ้าเนี่ยในร้านค้าเหรียญตาตัวละครได้นะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับผมก็คือของที่ได้เนี่ยจะมีปริมาณที่น้อยนะครับผมเนี่ย ก็คืออันนี้เนี่ยคือตัวเลขหมายถึงจำนวนเพชรที่อยู่ในกล่องนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย10 เพชร 1 เพชรที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะได้ทั้งหมดเนี่ย20 เพชรนะครับผม ส่วนพรีเมียมกาชาเนี่ย1กล่องนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย5ใบ ส่วนวัตถุดิบเสริมแกร่งขนาดใหญ่เส้นใหม่เนี่ยจะมีอยู่แค่20 เส้น ส่วนขนาดกลางเนี่ยมี30 เส้น ในการได้1ครั้งคุณจะได้เนี่ย5เส้น แล้วก็เหรียญเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย75 เหรียญ 1 เหรียญที่คุณจะได้คุณจะได้ 4,000 เหรียญนะครับผม ถือว่ามันเป็นปริมาณที่น้อยอยู่นะครับผม ซึ่ง มันเหมาะสำหรับการที่คนต้องการที่จะเสริมแกร่งตัวละครที่ได้มาจากกิจกรรมก็คือตอนดูเนื้อเรื่องเปิดเนี่ย มันจะได้มานะครับผม มันจะทำให้คุณเสริมแกร่งตัวที่ได้มาเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กรณีที่คุณต้องการจะโฟกัสเนี่ยไปที่ ตัวนั้นนะครับผม เพราะว่าทุกกิจกรรมเนี่ยเขาจะ มีของที่เป็นของเสริมแกร่งเฉพาะตัวอยู่เนี่ย มันจะมีอันนึงที่จะไว้ใช้ในการ limit break กับวิธีหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการเสริมแกร่ง skill นะครับผม โอเค แหล่งต่อไป แหล่งที่3นะครับผมก็คือกิจกรรมสร้างลูกแก้ว กิจกรรมที่ทำให้คุณแกร่งขึ้นได้ในรูปแบบของคุณเองจากการสร้างลูกแก้ว คุณยังสามารถขายลูกแก้วที่คุณไม่ต้องการจากการสร้างเพื่อที่จะปั่น quest เนี่ย นี่ก็คือ quest นะครับผม จากการปั่น quest กิจกรรมให้ ได้เสร็จและมีโอกาสที่คุณจะได้เสร็จตัว SR อย่างแน่นอน คือ ที่นี่เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะ drop เป็นชิ้นส่วนตั๋ว กาชา SR ด้วยนะครับผม ซึ่งคุณจะสามารถไปเปิดกาชาที่ได้ SR อย่างแน่นอนได้แต่คุณต้องสะสมให้ครบถึง 50 ชิ้นนะครับผม ซึ่งข้อดีของการฟาร์มที่นี่นะครับก็คือคุณจะได้รับของในปริมาณมากกว่า 2 แหล่งที่ผ่านมาก็คือร้านค้าเพชรกับกิจกรรมทั่วไปนะ คุณฟาร์มเยอะเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งได้ของเยอะมากเท่านั้น แล้วก็จะสามารถที่จะสะสมตั๋ว SR อย่างแน่นอนน่ะได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ส่วนข้อเสียก็คือคุณจะไม่สามารถฟาร์มได้อย่างต่อเนื่อง เพราะ skip gauge เนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วและต้องปล่อยให้มันฟื้นฟูเองเท่านั้นนะครับผม ซึ่งที่นี่นะครับผมมันจะเหมาะสำหรับกับคนที่ต้องการดองเพชรดองตั๋วเพื่อที่จะใช้เปิดกาชาโปรดเนี่ยตูมเดียวเอาให้หมดเปลือกที่มาพร้อมกับวัตถุดิบเสริมแกร่งอย่างมากล้น ซึ่ง ขออธิบายก่อนนะครับก็คือ skip gauge หรือไอ้เจ้าลูกกลมๆอันนี้เนี่ยมันเป็นระบบใหม่ของเกมนะครับผมซึ่งมันเอาไว้อำนวยความสะดวกในการฟาร์มของอย่างดีเยี่ยมนะครับผม วิธีใช้งานเนี่ยก็คือ เมื่อคุณเคลียร์ด่านครั้งแรกเนี่ยคุณจำเป็นต้องเคลียร์เองก่อนนะครับผมในเวลาที่กำหนด หรือคุณจะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยการกดปุ่มนี้นะครับ จะอยู่ข้างๆปุ่มออกรบนะครับผม เขาบอกประมาณว่ายังไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับผม แต่เท่าที่ผมเคยสังเกตมาก็คือ โดยส่วนมากเนี่ย คุณจะต้องเคลียร์ด่านเนี่ยภายใน 300 วินาทีนะครับผม บางด่านก็จะไม่จำกัดเวลา แต่มันจำเป็นต้องเคลียร์ด่านครั้งแรกนะให้เสร็จก่อนถึงจะสามารถใช้ auto skip ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับผม พอมีด่านที่เคลียร์อย่างนี้เสร็จใช่ไหม คุณก็กดสู้ ปุ่มเนี้ยมันถึงจะทำงานนะครับผม ระบบ auto skip เนี่ย วิธีใช้งานก็คือคุณจำเป็นจะต้องมี skip gauge เนี่ย skip gauge จะเต็ม max อยู่ที่ 20,000 แล้วจะเพิ่มขึ้นเนี่ยทุกๆ 1 วินาทีนะครับผม วิธีการก็คือคุณกดเพิ่มหรือลบก็ได้นะครับผม 1 ในที่นี้ก็คือคุณเล่นไป 1 เกม 2 เกม 3 เกม หรือสูงสุดเนี่ยขึ้นอยู่กับ stamina ที่คุณมีอยู่นะครับผม เสร็จปุ๊บคุณกดบวกตรงนี้เพื่อสามารถเพิ่ม stamina ได้ด้วยการใช้ยา stamina ซึ่งคุณสามารถเพิ่ม stamina ได้สูงสุดเนี่ยถึง 300 นะครับผม และในการ skip 1 ครั้งแบบเต็ม max เนี่ยคุณจะ skip ได้สูงสุดเพียงแค่ 50 เกมเท่านั้นนะครับผม แต่ถึงกระนั้นก็ตามเถอะคุณ skip อย่างเมามันเพื่อที่จะทำการฟาร์มของจากกิจกรรมสร้างลูกแก้วเนี่ยเพื่อที่จะมาพร้อมกับการสร้างลูกแก้วในแบบของคุณก็ตาม แต่ถึงกระนั้น skip gauge อันเนี้ยก็จะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน และจะต้องรอเวลาผ่านไปเท่านั้นกว่ามันจะฟื้นฟูเต็ม ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะแจกให้เยอะก็ตามหมายถึงช่วงที่คุณเริ่มเกมใหม่แจกยา stamina เนี่ยให้เยอะแค่ไหนก็ตามนะ แต่ตราบใดที่ไอเนี่ยหมดก่อน การสู้เนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้น เป็นอันจบสิ้นเท่ากับคุณก็ต้องสู้เองต่อให้คุณ level up เนี่ย level up แล้วก็ เกจ stamina นะขึ้นเต็ม100ก็ตามนะ มันจะมีหลอดอยู่ตรงเนี้ย นะ แล้วก็ อีกอย่างนึงนะครับที่ผมจะแนะนำให้นะครับผม ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะรับทรัพยากรเนี่ยในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น ผมแนะนำว่า ให้คุณเนี่ยลองใช้ booster พวกนี้เนี่ยเพิ่มได้นะครับผม คือ Bell Booster กับ Enchant Yarn Booster นะครับผม ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการ drop เหรียญหรือ drop เส้นไหมเสริมแกร่งเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับผม คุณก็สามารถใช้ได้เนี่ย โดยสามารถใช้ทับซ้อนได้สูงสุดเนี่ยถึง 100 ชั่วโมงนะครับผม ใน 1 อันจะให้เวลา 1 วันก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับผม ซึ่ง ถ้าคุณต้องการจะฟาร์มที่นี่เนี่ย แนะนำว่าให้คุณเนี่ย boost ก่อน และจากนั้นเนี่ยคุณก็ค่อยใช้สคริปต์เกจที่โชว์ข้างต้นให้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำ แหล่งฟาร์มของพร้อมกับข้อดีข้อเสียแล้วก็ความเหมาะสมของการฟาร์มของแต่ละที่นะครับผม ถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วค่อยเจอคลิปแนะนำมือใหม่ในเนื้อหาต่อไปนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย